ครึ่งทางละ เอ๋เพิ่งออกสี่ใบ
ใช่ มันต้องออกประมาณ
อยู่หลังๆอะ
มันต้องออกประมาณสองหรือสามผมจำไม่ผิด
อยู่หลังๆอะ ยังยังได้เยอะ เนี่ยหลังๆเนี่ยลุ้นลุ้นสนุกนะหลังๆเนี่ย
นั่นนะ
อ่า
อ่าพี่ อ่าอ่าพี่อ่า เอาแล
เนี่ย เออาร์
้ วไอ้ยา
ใบที่สาม
ตัวอะไรวะ
อ่า
ไอ้ร่างสองสไตล์อะพี่
ทำซัม อืม
หักซัม
ซัม แดงแป๊ดเลย เฮ้ยอย่างนี้น้ำแดงต้องมาแล้วถ้าแดงเนี่ย
มามาที่หาเลยนะ
คาดอีกใบหนึ่ง
นี่อ่ะ พูดปุ๊บมาปั๊บ ตัวอะไรก่อน ผมขอดูก่อน
อะไร
อาอา
อ่าอ่าอ่ายังไม่นับยังไม่นับ อ่าอ่าไอ้
แอด
ไอ้ดิแอปโล
แอโซ
เฮ้
แอด
ไอ้ดิแอปโล
แอโซ
เฮ้ อ่า น่าจะเหลืออีกอันหนึ่งมั้งเลทใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
นั่นนะ
ใช่
พี่
หึอะไร
ผมพูดจริงนะเนี่ย
อะไร เฮ้ย โอ้โหด้อนแดงแตกสีดองดี
เย็ดแค่ขนลุกเลย ขนลุกเลย
บอกแล้วว่าแดงมาใช่ไหม
เออ
<laughs> ยินดีด้วยนะครับ
โอ้โห
ลูกค้ามาเปิดที่บ้านนะ
ขนลุกเลย
ดอนแดงออก นะ ยู อาร์